<laughs> มาอีกแล้วครับ สำหรับวันนี้นะครับ
หอนตามกระแส
โกเหน่งหอนตามกระแสมาแล้วครับท่าน
ไม่ได้มีแค่โกนหนึ่ง
ไม่ได้มีแค่โกเหน่งนะมีลูกสาวคนสวยมาด้วยนี่เป็นไง
เราเปลี่ยนหน้าจอ
วันนี้ ขอสรรเสริญหน่อยนะครับสรรเสริญหมอปลานะครับ หมอปลานี่แกทำได้ดีมากเลยครับ ช่วยเหลือสังคมจริงๆโดยที่ไม่มีค่าอะไรตอบแทนและแถมยังโดนหมิ่นประมาทอีกทำอย่างนี้แล้ว
เดี๋ยวเป่าคุย
มันน่ารักอยู่นะครับแต่ตำรวจนี่ครับแทนที่คุณจะทำงานให้กับประชาชน กับคุณมาสร้างภาพพจน์ให้กับตัวเองมันดีหรือเปล่าครับลองถามดูนะครับ <laughs> พี่น้องคิดว่าไงพี่น้องคิดว่า ดีหรือไม่ดีหรือว่าคิดเหมือนผมนะครับประชาชนคือ
ยิงแบ
เจ้านายนะครับ เจ้าหน้าที่มีหน้าที่ รับใช้ประชาชนดูแลประชาชนไม่ใช่ไปฟ้องหมิ่นประมาทหรือไม่ใช่ไป รักษาภาพพจน์ให้กับตัวเองนะครับ ถ้าดูแลประชาชนดี ก็น่ารักนะครับ <laughs>
โอ้โหเป่า
เขาชนไก่นะฮะใครๆก็รู้จัก
ไม่ใช่ไม่รู้จัก
ดูข่าวการบำบัดได้สุขภาพลักษณะดีเลิศดีเลิศประเสริฐศรีนะครับ
อันดับที่หนึ่งเลย
อันดับที่หนึ่งเลยนะครับ
อันดับที่
ผุพองเต็มตัวไปหมดเลยครับดีนะครับที่หมอปลากับทนายหมอปลาไปช่วยเหลือออกมาได้ นับว่าเป็นสิ่งที่มีคุณค่าเป็นสิ่งที่ ดีในสังคมนะครับสวัสดีครับเหน่งหอนตามกระแสนะครับ
กวนเองหัวตามกระแส
ติดตามได้เลยนะครับสวัสดีครับ
ลงคน